กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาพ้ออีเต่าน้อยครับ โอ้ย อยู่ปั๊มน้ำมันครับ งามครับ งามงามงาม เต่าน้อยครับ เพิ่นอาจสิจอดโดนแล้วนะครับ สวยครับ สวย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 ครับ แฝดครับ แฝด ตอนนี้อยู่โพนพิสัยครับพี่น้อง คันหนึ่งอาจสิเบิดอยู่ประมาณ 2545 ครับ คันนี้ก็สิ 2540 ครับ สวยครับ เต่าน้อยครับ ฝาแฝดครับพี่น้อง อยู่โพนพิสัยครับพี่น้อง